สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับคุณอบัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่สนามภูมิไพลินนะครับนัดกับคุณอบังเอาไว้นะวันนี้มีตัวปืนนะครับที่พิเศษมากๆนะครับอยู่ในกระบอกก็คือปืนอะไรครับ
เป็น Kimber ครับ EVO SP ครับผม
อือฮึขนาด
ขนาดเก้ามมครับ
เก้ามมนะครับนี่ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ตัวปืนเนี่ยตกแต่งอย่างสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับแบบละเอียดใกล้ๆ close up อีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นปืนขนาดเก้ามมนะครับจะสังเกตนะครับมิติตัวปืนเนี่ยค่อนข้างเล็กมาก
อ่า
นะคุณอบังได้ยิงหรือยังฮะ
อ่าทดลองไปประมาณสองกล่องครับ
สองกล่องนะครับโอเคไหม
<laughs> ผมว่าโอเคเลยครับ
โอเคมากนะครับนี่นะฮะสวยงามทีเดียวนะครับ เด่นมากนะตัวปืนสวยนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงทดสอบนะครับแล้วก็คุณอบังก็จะร่วมทดสอบด้วยครับรอติดตามรับชมนะครับเรื่องของการทดสอบกันนะครับ
ครับผมต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับลองมาดูที่รายละเอียดของตัวปืนแบบ close up ใกล้ๆกัน ปืน Kimber EVO SP คำว่า เอส พี มาจาก Striker Pistol นะใช้ระบบเข็มพุ่งนะครับ ด้านบนของสไลด์ก็จะเป็น checker ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ประกับด้ามเนี่ยเป็นลาย จี เท็น สวยงามมากๆนะครับลองมาดูที่ทางด้านขวาของตัวปืนนะครับ ก็จะเขียนชื่อรุ่น EVO SP นะแล้วก็จะเป็น checker นะครับที่สไลด์ ตัวโครงปืนเนี่ยทำมาจากอลลอย ใช้กระสุนขนาด เก้า มม นะครับศูนย์ที่มานะครับก็จะเป็นแบบ T-dot ด้านหน้าสีแดงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นจุดออกเขียวๆนะก็จะมีระบบนะครับเรื่องของ safe คล้ายๆกับปืนก๊อกก็คือเป็น safe หน้าไกนะครับอยู่ด้านหน้า ถ้ากดไม่เต็มเนี่ยก็จะลั่นไม่ได้ต้องกดให้เต็มไกนะครับปืนกระบอกนี้ แมกกาซีนนะครับที่ให้มาพร้อมกับตัวปืนเนี่ยให้มาสองแม็กนะครับจุได้หกนัดแม็กหนึ่งแล้วก็เจ็ดนัดแม็กหนึ่งนะครับลองนำแมกกาซีนเนี่ยบรรจุเข้าไปในตัวปืนดูนะใช้แม็กเจ็ดนัดนะครับเข้าไป ก็จะมีเสริมส้นของแม็กมาให้ ใส่นะครับแกร็บเข้าไปในตัวปืน แล้วลองจับถือดูนะ ก็จะพอดีนะครับเต็มมือเลยนะ ผมจับเนี่ยมือค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวปืนเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นิ้วนะครับ ก็คือเล็กมากๆนะใช้ตัวหกนัดนะครับ ใส่เข้าไปก็พอดีพอดี นะ ความยาวลำกล้องนะครับของปืนกระบอกนี้จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก นิ้วนะเป็นแบบ match grade นะครับ แล้วก็สไลด์เนี่ยทำมาจาก stainless steel น้ำหนักไกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก หก ปอนด์โดยประมาณนะครับ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนัก นะตัวปืนนะครับ เรียกว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับมากๆเลย ค่อนข้างแบนแล้วก็เล็กนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเรื่องของการยิงทดสอบกันนะครับ ว่าจะให้ผลลัพธ์เนี่ยเป็นอย่างไร
มาต่อไปนะครับจะทดสอบนะครับยิงตัว Kimber กระบอกเล็กๆนะครับกระบอกนี้ใช้ลูก แอล อาร์ เอ็น Lead Round Nose ของไทยอาร์มนะครับระยะ สิบ เมตร เดี๋ยวผมจะยิงที่เป้าขวามือนะครับลองดูนะ ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับขอย้ายค้างสไลด์นะครับ ปืนปลอดภัยอ่ามาดูนะครับกลุ่มกระสุนชุดที่หนึ่ง ชุดแรก ตัวปืนมันเล็กนะผมยิงเนี่ยรู้สึกว่ามันดีด ชุดที่หนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับศูนย์เล็งค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่าตัวปืนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเล็กนะครับพอยิงเนี่ยมันก็อาจจะหลุดมือนิดนึงนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเป้านี้จะให้คุณอาบางนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยลองดูนะครับลองดูว่าจะได้กลุ่มประมาณไหนนะ ต่อไปเจ้าของปืนนะครับคุณอาบางนะร่วมทดสอบกับผมด้วยนะครับจำนวนห้านัดนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน โอเคครับปืนปลอดภัยนะครับ มาแล้วนะครับนี่เลยนะ
สองนัดแรกออกไปหน่อยครับ
ออกไปหน่อยนะแต่พอเริ่มจับทางได้นะครับก็เริ่มปรับกลุ่มกระสุนเข้ามาใกล้อยู่ใกล้ขึ้นนะครับนี่เลยนะ โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับมาที่นี้นะครับหลังจากที่ทดสอบกลุ่มกระสุนไปแล้วเนี่ยมาดูเรื่องของการยิงทดสอบระยะไกลนะครับระยะประมาณสักยี่สิบเมตรโดยประมาณนะ อ่ะลองดู ใส่ไปสองนัดนะครับ ยิงจบนะครับปืนปลอดภัยนะปืนเคลียร์นะครับ ก็เรียกว่า สบายๆนะครับระยะสุดสนาม ตัวเล็กๆครับแบบนี้แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยสูงมากๆนะครับตัวปืน Kimber นะตัวนี้นะครับทีนี้จะลองยิงมือเดียวนะครับคุม recoil ดูนะ Kimber นะครับกระบอกนี้ ตัวเล็กๆเลย ลองดูนะครับ ยิงจบนะครับ สบาย ปืนปลอดภัย นะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการทดสอบนะตัวปืนเนี่ยโอ้โหเรียกว่า สบายๆเลยทีแรกนึกว่าจะคุมยากนะคุณอบังแต่ว่าพอหยิบจับจริงๆเนี่ยก็สบาย นะถือว่ากลุ่มกระสุนก็ดีนะครับยอดเยี่ยมมากนะเป็นปืนที่เหมาะสำหรับต่อสู้ป้องกันตัวนะเป็นปืน backup กัน นะที่ดีนะครับที่ดีเลยนะครับขออนุญาตสอบถามราคาค่าตัวนิดนึงได้ไหมฮะคุณอบัง
ก็ หนึ่งแสนกลมๆครับ
อะไรนะฮะ
หนึ่งแสนกลมๆครับ
หนึ่งแสนกลมๆนะฮะกลมๆเลยนะครับปืนกระบอกนี้ผมว่าคุ้มนะคุ้มค่านะครับกับการซื้อไว้สำหรับต่อสู้ป้องกันตัวหรือว่าป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะแล้วก็มีตัวปืนที่รูปลักษณ์เนี่ยสวยงามมากๆนะครับยี่ห้อ
ครับ
Kimber
ครับผม
นะวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอบังเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืนเดินทางมาเรานัดกันไว้ประมาณสักสองอาทิตย์เนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับก็ได้มาเจอกันในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับผม ครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ